ขอเสียงหน่อย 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 บัว บัวดื้อ บัว ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับ วันนี้คุณจะลืมอะไรไว้ไหมครับ อยากกินอะไรครับ บอกมาเลยครับที่ผมจัดให้ครับ ครับลูกพี่สุดที่รักครับ โอ้โห มา วันนี้มาถือกล้องมาเดี๋ยวจะ จัดการให้เอง
ดูบัวกินแต่ใบ ลำต้นก็ ทิ้ง เต็งดูบัวกินดิ เนี่ยกินแค่น่ะ
ทำไม
กินแค่น่ะ
<laughs> ช่างเขา นอนเล่นเหมือนลอยนอนเล่นไม่มีคนเดียว เสียงพี่บัวดังโป้งลัง
ดู <laughs> เอ้ยเอาของมาฝังไว้
ขอเล็กเหรอ
ไม่ใช่ เอาขนมมาฝังไว้ <laughs> นี่ฝังอะไรคะ เจมี่ฝังอะไรอ่ะ แอบดูมี่ ห่วงไม่ให้คนอื่นนะ นี่ฝังอะไรไว้อะ โอ้โอ้โอ้ อ่ะนึกว่าจะเอาไปให้ชื่อ
กินเข้าไป
อืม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 
อ่ะชื่นใจ ขึ้น
เยอะมาก เลือกอ่ะ
มันไม่กินเหรอลูก
เลือกอะไรครับ
ฮะ ไม่กิน พี่ไม่กินด้วย เฮ้ยได้โซ่ได้อีกบาทนึง อันนี้เก็บได้อีกบาทนึงครับ กินแล้วก็อยู่แล้วบวย ไฟโซลาร์เซลล์มันติดกับดัก เอาให้โนไป
สั่งอะไรไว้ ขอดูได้ไหมอ่ะหึ ขอดูได้ไหม ขอดูได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ก็ไม่ดู
ไปหาโนไป ไปหาโน
นี่
อ้าว หามีดก่อน ใครอ่ะ
เจ๊ใหญ่
ใหญ่เหรอ
เรียกบัว
หอบหมากลับบ้าน
บัวหิมะกลับบ้าน
บัวแล้วกินกล้วยหมาอะไรกินกล้วย
ประตูมันก็วิ่งตามไป
เออ
ลอยก็วิ่งตามไป
นะ
เดี๋ยวแต่
มันจะหิวนะ หิวไหมลูกแซ่บบ่ เอา เอาละเว้ย เองกินแล้วเองก็อึ เป็นที่เป็นทางหน่อยโน้ <laughs> โยนเล่นแล้ว กิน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 เย้ มันทำใส่ น้ำตาจะไหล กิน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 เข้าไป เต็มที่ลูก เจ๊ไผ่ก็โวยวาย เจ๊ไผ่ก็ ต้นอ้อยไปสอง ลำไอ้สองแบก สองมัดน่าจะ พอไหมเจ๊เอาอีกไหม น้ำตาก็ มีบ้างไม่มีบ้างครับ ตาม อารมณ์ อาจจะโดนนั่นโดนนี่นิดๆหน่อยๆครับ ไม่ชัดครับ โฟกัสละโอ้ เสียงรถถัง ปล่อยแก๊สไหม เห็นโซ่พาหมามา จะบวกเลย พร้อมบวกมาก อึ่งเราพร้อมบวกมาก อยากไป ม้วนๆกันอยู่ในท้องเนี่ยไปม้วนๆกันยังไง ยาก เอ๊ะหิวเหรอ คอนรกอยู่ตรงไหน ใช่ลูก
ไปไหนน่ะ
เดี๋ยว เฮ้ยตกใจหมดเฮ้ยอย่าเลยเว้ย เฮ้ย โน เชือกคอเริ่มตึงแล้วเดี๋ยวเอาให้ จูนเอาออกพรุ่งนี้กัน ดูยังไงก็น่ารัก สงสัยลงแล้วงานดูยังไงก็กวนใช่ไหมฮะ ดูยังไงนางก็กวนกวน เดี๋ยวออกมาอีกทีที่3 ทุ่มเดี๋ยวน้ำไม่กิน มันเสือก็ไม่สนนะโน บวกอย่างเดียว พี่บัวก็กินอยู่ครับพี่บัว ก็กินเต็มที่ กินเต็มที่ทุกเชือกนะครับ เจ๊ผมว่าไม่พอแน่ ผมว่า3 ทุ่ม 4 ทุ่มผมต้องได้เอาให้เจ๊ คือถ้าเจ๊ไม่เล่นโซ่นั่นคือเจ๊ อิ่มนะครับ แต่ถ้าเจ๊เล่นโซ่นั่นคือ เจ๊ไม่อิ่มนะครับ โอกาสหน้าเซ็นใหม่คุณดลดี ได้ครับผม เซ็นใหม่ เซ็นให้ ช่วยกันนะ แต่ถามว่าผมก็เลี้ยงธรรมดาของผมนั่นแหละ แต่เขาเรียกว่าสีสันด้วยเนาะ <coughs> สีสันมีส่วนร่วมบ้าง นิดหน่อยกันนะ
นี่ไปกลัวเขาเองมันก็โดนงับ
โอ้โหเหมือนกับเป็น อ้าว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  ตะกี้หิวเลย ไอ้มี่อย่าไปกินหญ้าของโน ออกเลยมี่ ไปเดี๋ยวโนโกรธโนดึงอ้อยไปลูกไป ไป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  โน เสกหญ้าไว้บนหลังแล้วพรางตัวแป๊บ ถามว่าเพิ่มได้ ดูคิดไปคิดมาเพิ่มได้ก็ไม่ได้อะไรนะเจ้นี่ เพิ่มได้ก็ทำให้เขา เหมือนคนเราครับเวลา เหมือนอายุเยอะแล้วก็น้ำหนักเยอะนะก็ไม่ดีนะ ให้เขาแบบ เนาะมีสุภาษิตคำหนึ่ง บางทีนะตอนนั้นเขาบอกว่าให้ผอมไปเถอะผอมได้ก็ไม่มีโรคไม่มีภัยอะนะเหมือนเราอะ พอเราอายุเยอะหุ่นเราแบบ หนักสัก50 55 60อย่างเงี้ยมันก็พอดีใช่ไหมล่ะ หนัก8สมมติว่าเราหนักน้ำหนักเกินเป็น100เงี้ยมันก็ไม่ดีต่อร่างกายนะ เขาก็อยู่อย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรเนาะ ก็กินไปเถอะ เจ๊บอกฉันยังไม่แก่อย่ามาลดนะ อย่ามาลดน้ำหนักฉัน ไม่น่ารักนะเสีย หูตาตั้งนะเรา เข้าไปละจัดเข้าไปละ เอาละไปละเอาละเอาละเริ่มเล่นอ้อยละ โอ้ฉันเอาไว้วิ่งชน ฉันจะผอมไม่ได้ แต่ฉันชนใครแล้วไม่ปิว อ่ะ3 ทุ่มเรามาเจอกันนะครับผมจะ ตั้งกล้องให้แม่ๆดูบัวบานเด้อ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ